เรื่องไฟที่เผาตัวเอง เดชชายหนุ่มเกเรผู้ไม่เคยเกรงกลัวใครจากการชกต่อยนำไปสู่ไฟที่เผาบ้านของศัตรูแต่สุดท้ายไฟในใจกลับเผาเขาจนมอดดับในนรกที่ชายทุ่งท้ายหมู่บ้านมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเดชเขาไม่เคยยิ้มไม่เคยเล่นกับใครโตมาพร้อมกับคำด่าและการชกต่อยพ่อแม่แยกทางไม่มีใครอบรมชาวบ้านต่างพากันเดินเลี่ยงเพราะเดชคือปัญหาที่สามารถเดินได้เดชชกเพื่อนตั้งแต่ป สอง แค่เพื่อนแกล้งเอาดินมาแปะที่หลังไม่มีใครกล้าฟ้องครูเพราะเดชขู่เอาจริงทุกครั้งพอโตขึ้นเขายิ่งลุยหนักทั้งมีดทั้งไม้เขาใช้หมดโรงเรียนจึงไล่เขาออกตอนม.ต้นแม่พาเดชมาอยู่กับพ่อเลี้ยงแต่พ่อเลี้ยงเป็นคนไม่ดีวันแรกก็ฟาดด้วยไม้หน้าสามเดชสวนกลับด้วยค้อนเหล็กเลือดไหลอาบที่โต๊ะกินข้าวจนพ่อเลี้ยงรู้สึกกลัวหลังจากนั้นเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้อีกเลยวัยรุ่นในตลาดโดนต่อยคว่ำเพียงแค่ชนไหล่เขาโดยไม่ได้ตั้งใจเสียงร้องขอชีวิตดังขึ้นแต่เดชไม่ยอมฟังเหมือนลมหายใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องกับตำรวจเพราะตำรวจเองก็เคยโดนมาแล้วเขาเรียกใครต่อใครว่าศัตรูไม่ว่าคนที่ขัดใจหรือคนที่ชอบมองหน้าแม้แต่เด็กวัดที่เดินผ่านหน้าบ้านถ้าเผลอหัวเราะเสียงดังใส่เดชจะวิ่งออกไปไล่ฟันเขาบอกว่าโลกนี้ไม่มีมิตรแท้มีแต่ศัตรูให้ไล่ล่าและเผาทิ้งคืนหนึ่งฝนเพิ่งหยุดตกกลิ่นน้ำมันลอยคละคลุ้งเปลวไฟโชนขึ้นจากบ้านไม้เป็นบ้านของคนที่เดชเคยทะเลาะไฟลามเร็วเพราะพื้นเป็นไม้เก่าชาวบ้านวิ่งหนีเสียงระเบิดของถังแก๊สเดชยืนมองแล้วก็หัวเราะรถดับเพลิงมาไม่ทันบ้านทั้งหลังกลายเป็นเถ้าถ่านเสียงร้องไห้ของหญิงชราดังลั่นเธอหมดทั้งบ้านและสามีในคืนนั้นแต่เดชบอกกับเพื่อนว่ามันก็ตายไปแล้วจะเศร้าไปทำไมคำพูดนั้นจุดไฟในใจของชาวบ้านข่าวแพร่กระจายไปทั้งอำเภอผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมด่วนมีเสียงเสนอให้แจ้งตำรวจแต่ไม่มีใครกล้ามาเป็นพยานเดชเดินผ่านลานประชุมพร้อมเสียงขู่ระวังไฟจะลุกบ้านพวกแกทุกคนเงียบด้วยความกลัวบ้านหลังถัดไป มีเสียงทะเลาะเป็นบ้านของชายหนุ่มที่เคยรักผู้หญิงคนเดียวกับเดชไม่กี่วันต่อมาไฟนั้นก็ลุกขึ้นครั้งนี้ลามไปถึงบ้านข้างๆเปลวไฟแดงฉานกลางค่ำและเดชก็ยังคงยิ้มเหมือนเดิมเหมือนสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องปกติหญิงชราผู้สูญเสียสามีถือธูปมาไหว้ที่หน้าบ้านของเดชเธอไม่ได้ร้องไห้แต่พูดด้วยเสียงที่เยือกเย็นอย่าเผาบ้านของคนอื่นอีกเลยนะกรรมมันมีจริงเดชหัวเราะแล้วก็ตบธูปลงกับพื้นเขาตะโกนด่าและไล่หญิงชรานั้นตกกลางคืนเดชสะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัวเขาฝันว่าไฟกำลังเผามือของตนเองแม้ว่าเขาจะพยายามดับแต่มือกลับไหม้ยิ่งกว่าเดิมเสียงหญิงแก่ในฝันกระซิบอย่าเผาอีกเลยนะลูกเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นควันจางๆแม้ว่ารอบๆตัวจะปกติชาวบ้านเริ่มเล่าเรื่องไฟลี้ลับบอกว่าไฟไม่ใช่แค่ไฟธรรมดามันมีเสียงคนร้องในเปลวไฟทุกครั้งที่ลุกเดชหัวเราะเสียงดังก็พวกมันสมควรแล้วไม่ใช่เหรอชาวบ้านที่ได้ยินคำนี้ต่างก็สลดใจเด็กชายวัยสิบขวบหายไปหลังจากที่ไปเล่นกลางทุ่งนาคนสุดท้ายที่เห็นคือลูกพี่ลูกน้องของเดชมีรอยเท้านำไปที่หลังบ้านของเขาและหยุดที่กองไม้แห้งๆเดชบอกว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแต่ในห้องของเขามีรองเท้าเล็กๆหนึ่งข้างเต็มไปด้วยเขม่าวดำตายายคู่หนึ่งมาหาเดชพวกเขานำน้ำมนต์มาวางที่หน้าบ้านบอกว่าไฟในใจของเจ้ามันแรงมากนะเดชถมน้ำลายใส่ขันใส่หัวออกไปก่อนที่ข้าจะเผาบ้านพวกแกแล้วขันน้ำนั้นกลายเป็นเขม่าวดำทันทีคืนนั้นเดชตื่นมาเพราะกลิ่นไหม้บ้านของตัวเองลุกเป็นเปลวเพลิงเขาวิ่งออกมาตัวเปล่าตะโกนถามหาคนที่วางเพลิงแต่ไม่มีใครตอบมีเพียงเสียงเปลวไฟที่ดังขึ้นเขารอดมาได้แต่ใบหน้ามีรอยไหม้ผิวบางส่วนไหม้จนลอกหลุดชาวบ้านต่างคิดว่าเขาสมควรโดนไม่มีใครให้ข้าวให้ยาหรือไถ่ถามเด็กๆวิ่งหนีเมื่อเห็นหน้าของเขาแม้แต่สุนัขก็ยังกลัวคืนนั้นเขานั่งอยู่คนเดียวแล้วพูดว่าฉันผิดตรงไหนแล้วก็มีเสียงลึกลับตอบกลับมาว่าตรงที่เจ้าไม่เคยฟังใครแล้วจุดไฟเผานั่นแหละคือกรรมที่เจ้าจะต้องชดใช้เดชยิ้มเยาะหลังจากนั้นเดชก็มักจะได้ยินเสียงเดินเสียงไม้กรอบแกรบทั้งที่ไม่มีใครมีเสียงกระซิบว่าเจ็บ ร้อนเขาเปิดประตูไปก็เจอแต่กองเถ้าแล้วเมื่อเท้าของเขาเหยียบเข้าไป มันจะรู้สึกแสบร้อนเหมือนมีเปลวไฟซ่อนอยู่ที่ใต้เท้าในทุกคืนเขาจะฝันถึงบ้านหลังหนึ่งภายในเต็มไปด้วยคนที่ไหม้เกรียมทั้งตัวพวกเขาเดินเข้ามาแล้วก็ชี้หน้าพูดว่าแกคือคนจุดไฟใช่ไหมเดชตื่นขึ้นมาตัวร้อนทุกคืนแม้อากาศจะเย็นแต่ในใจเหมือนมีไฟเผาอยู่ตลอดเวลาชาวบ้านต่างตีตัวออกห่างร้านค้าไม่ขายของให้เด็กๆร้องไห้เมื่อเห็นหน้าของเขาเขากลายเป็นคนที่ไร้ตัวตนในหมู่บ้านเหมือนเปลวไฟที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้วันหนึ่งฝนตกหนักแต่เขากลับรู้สึกร้อนเหมือนอยู่กลางแดดเสื้อผ้าที่เปียกกลับไม่เย็นผิวหนังของเขาเริ่มพองเหมือนโดนไฟไหม้ทั้งที่ฝนยังเทลงมาไม่หยุดเขาร้องว่าพอแล้วแต่ก็ไม่มีใครรับฟังกลางดึกเขาได้ยินเสียงของเด็กเรียกลุงเดชข้าร้อนช่วยด้วยเขามองออกไปทางหน้าต่างเห็นเด็กคนหนึ่งนั่นคือเด็กที่หายไปในทุ่งแต่ดวงตาเต็มไปด้วยเถ้าดำและยื่นมือมาหาเขาเช้าวันหนึ่งเขาเดินเข้าไปในวัดแต่ล้มลงตรงหน้าอุโบสถที่พื้นร้อนจัดจนลวกเข่าพระออกมาเห็นก็เดินถอยเพราะรอบตัวของเขามีไอร้อนแผ่ออกมาเหมือนมีเปลวไฟล้อมรอบร่างกายเขาไปโรงพยาบาลแต่หมอบอกว่าไม่พบสาเหตุผิวหนังไหม้แต่ไม่มีแผลเปิดหัวใจเต้นรัวเหมือนอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นสุดท้ายเขาเก็บข้าวของหนีออกไปยังชายป่าคิดจะหาที่เย็นๆเพื่อหลบไฟและความร้อนทุกย่างก้าวคือความแสบร้อนเงาไม้ก็ยังแดงเหมือนถูกไฟส่องแม้ไม่มีดวงตะวันเขาขุดหลุมนอนที่ใต้ดินหวังว่าดินจะดับไฟในใจได้แต่ยิ่งลึกยิ่งร้อนเหมือนแผ่นดินกำลังหายใจด้วยเปลวไฟกลางคืนมีเสียงลั่นเหมือนฟืนแตกแล้วเสียงหนึ่งก็พูดขึ้นว่าเจ้าเผาทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ข้าจะเผาเจ้าคืนแล้วเสียงก็เงียบไปเมื่อเขาไปหาของป่าแล้วนำมาต้มแต่เมื่อเปิดหม้อกลับเป็นเถ้าถ่านข้าวกลายเป็นสีดำไม่มีไอร้อนแม้เพิ่งยกมาจากเตาน้ำก็ระเหยทันทีที่เขาเทเหมือนไฟในใจดูดกลืนทุกอย่างแม้แต่ความเย็นในน้ำเขากลับไปที่หมู่บ้านแต่ทุกคนเหมือนมองไม่เห็นเขาเหมือนเขาไร้ตัวตนไม่มีใครสนใจหรือว่าโลกนี้ทิ้งเขาแล้วเขานั่งนิ่งที่ใต้ต้นไม้เก่าแต่ทุกลมหายใจเหมือนมีเสียงกรีดร้องเสียงอ้อนวอนเสียงร้องขอดังแทรกอยู่ในลมหายใจของเขาเองเป็นเหมือนเสียงในอดีตที่ไม่มีวันจางหายกิ่งไม้แห้งที่ข้างตัวแม้ว่าเขาจะไม่ได้จุดไฟแต่มันก็ไหม้เองเมื่อเขาแตะมือที่เขาใช้เผาตอนนี้มันเผาทุกอย่างแม้แต่ใจของตัวเองทุกก้าวเดินคือถ่านแดงไม่มีทางใดให้หนี เขาส่องหน้าตัวเองในบ่อน้ำ แต่สิ่งที่เห็นไม่ใช่ใบหน้าเดิม มันเหมือนเถ้าถ่านที่แหลกละเอียด ดวงตาเป็นรอยไหม้ ริมฝีปากละลาย คล้ายยางไม้ เขาเริ่มกรีดร้องออกมาด้วยความกลัว ในขณะที่เขานั่งหลับบนก้อนหิน ก็ฝันถึงคืนที่เขาเผาบ้านหลังแรก หญิงชราร้องไห้แล้วก็มองเขาพูดเบาๆว่า เจ้าจะต้องชดใช้ เขาตื่นขึ้นมาและรู้ทันทีว่าลมหายใจของเขานั้นกำลังจะหายไป เบื้องหน้าของเขาคือสะพานไม้ แต่ทุกแผ่นไม้เป็นถ่านร้อน เขาต้องเดินข้ามเพียงลำพัง แม้จะเจ็บก็ต้องไปต่อ ข้างใต้คือเปลวไฟที่ไม่จบสิ้น เริ่มเผาสะพานนั้นที่ทอดยาว เหมือนเขากำลังจะข้ามไปชดใช้สิ่งที่ตัวเองทำ ปลายทางมีประตูเหล็กเก่า จู่ๆมันก็เปิดออกข้างในนั้นเป็นแดนเปลวเพลิงที่ไม่มีสิ้นสุด เสียงร้องดังทั่วผืนดิน กลิ่นควันปะปนกับเสียงคำสาป เขาถูกดึงเข้าไปช้าๆ เปลวไฟรอบตัวร้อนแรง และเริ่มกัดกินภายในใจ เขาร้องไห้ แต่ไม่มีหยดน้ำตา เพราะน้ำตาของเขากลายเป็นไอร้อน ทั้งร่างกายเริ่มหลอมละลาย แสงไฟส่องให้เห็นถึงศัตรูในอดีต พวกเขามองมาอย่างนิ่งเฉยก่อนที่จะหายเข้าไปในเปลวไฟที่เขาเคยจุด ระหว่างนั้นก็มีเสียงพูดว่า แสงไฟที่มาก่อนเปลวไฟคือคำเตือน แต่เขาเคยดับมันด้วยความเย้ยหยัน เขาเคยเลือกไฟแทนน้ำ เลือกโทสะแทนคำขอโทษ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่มีบ้าน ไม่มีคน มีแต่ความร้อน และเปลวไฟที่ไม่เคยหมด แม้ว่าเขาจะเรียกหาใคร แต่เสียงหรือสิ่งที่ตอบกลับมาคือความร้อน เปลวไฟที่เขาเคยสร้าง ไฟล้อมตัวเขาแน่นขึ้นทุกนาที เหมือนโลกจะบีบเขาเข้าไปในเตาเพลิง ขี้เถ้าลอยวนอยู่รอบศีรษะ ภาพอดีตฉายซ้ำในแสงไฟ แล้วเสียงหนึ่งก็พูดขึ้น เจ้าจะต้องอยู่ในเปลวไฟไปตลอดกาล ชายที่ชื่อเดชไม่มีตัวตนอีกต่อไป ตัวเขานั้นเหลือเพียงชื่อ และเป็นตำนานเล่าขานให้ผู้คนระวัง ว่าอย่ากระทำเหมือนชายที่ชื่อเดช